พบกันอีกแล้วนะครับ กับ sorn ดิคีสะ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  วันนี้เราจะไปหาเห็ดถอบกันอีกรอบนะครับ จาก อี พี ที่แล้ว ครั้งที่แล้วเราไปหา เห็ดถอบนี้ไม่เจอกันนะครับ เจอแต่เห็ดป่า รอบนี้เราจะมาแก้ตัวกันนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ต้องเข้าป่า หาเห็ดถอบ เจอแล้วนะครับเห็ดถอบ นี่นะครับนี่นะครับ เห็ดถอบไม่แตก ตั้งแต่ ที่หากันมานะครับ โอ้วันนี้ได้เจอเห็ดถอบเห็ด ลูกแรกแล้วนะครับ แสดงว่าตรงนี้น่าจะมี เห็ดถอบอยู่ เจออีกแล้วนะครับ เพื่อนๆครับเจอแล้วครับเห็ดถอบลูกที่ อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ นี่นี่นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับลูกที่สามมาแล้วครับ โอ้ นี่จะมีอีกไหม เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เจอไหมครับเจอไหมครับ มีคน มีคนเหลือไว้ให้เราไม่เยอะนะครับ เอาหมด หาต่อนะครับ หาต่อเลยครับ